อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหดน้ำก่ะ ผมเคยกินใบใหญ่ไหม
ใบใหญ่โป้อย่ามากบใบมึงเยียกอ่ะ
ลุงไปอุ้มไปเลยก่ะ ครับ พอแต่หรอ อันนี้อย่างนี่อย่าง
พักละ
โอ้เฮ้ยเอาผักละป่ะเอา โอ้ยลุงใส่ปุ๋ยว่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่
แล้วคิงจะซื้อมาซื้อ
โอ้เดี๋ยว
ห้ากำลังมาตั้งร้านเนี่ยยังไม่ได้ลองหมาทักกำเตื้อเนี่ย
โอ้ลุง
ถามอยู่ฮะน่ะ
ลุงอู้กับผมม่วนๆ
เออ
ผมมาพอผมก็ต้องพอก่อนการเยอะถามมาได้ฟังเด้อ
ผักครับผักโอ้ ลูกค้ามาแล้ว ได้ลองหมาแล้วเบ้ย
โอ้ ก็ซื้ออย่างไปกินนี่ป่ะ อ่ะ โอ้คนเท่ามันขายอยู่หมดเนาะลงไปพอพักพอไม้ก่อนลงก่อนให้ เออไป
ฉันจะไปซื้ออะไร
เดี๋ยวดูผักก่อนไป โอ้ ขายยังลุง
เอาอย่างนี้ครับ
ฉันจะซื้ออะไรนะครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวลุงเสมดูก่อน อันนี้อย่างครับนี่
พริกชี้ฟ้าครับ
พริกชี้ฟ้า หวานก็
เออหวานครับ
พริกหวานนี่ พริกฟ้าเหรอเดี๋ยวพ่อพ่อก่อนนี่อย่างเนี่ย
มะเขือมื่นครับ
ฮะ
มะเขือมื่น
ไอ้ยังก็
มะเขือมื่น
อ่ะถุงเท่าไหร่
ถุงสิบบาท
หลายอย่างแล้วเลือกเอาฮั่นเนี่ยอย่างเนี่ย ไอ้อย่างอ่ะ ลืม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  ผักขี้เสียดแม่งเหรอ
แม่น
โอ้อันนี้ใบมันน้อยเลยอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหดน้ำก่ะ ผมเคยกินใบใหญ่ไหม
ใบใหญ่โป้อย่ามากบใบมึงเยียกอ่ะ
ลุงไปอุ้มไปเลยก่ะ ครับ พอแต่หรอ อันนี้อย่างนี่อย่าง
พักละ
โอ้เฮ้ยเอาผักละป่ะเอา โอ้ยลุงใส่ปุ๋ยว่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่
แล้วคิงจะซื้อมาซื้อ
โอ้เดี๋ยว
ห้ากำลังมาตั้งร้านเนี่ยยังไม่ได้ลองหมาทักกำเตื้อเนี่ย
โอ้ลุง
ถามอยู่ฮะน่ะ
ลุงอู้กับผมม่วนๆ
เออ
ผมมาพอผมก็ต้องพอก่อนการเยอะถามมาได้ฟังเตื้อ อันนี้ลุงหดน้ำวันกี่เตื้อ
เออ
เออถามถามมาได้หด
อดหวนข้าวมา
หดน้ำวันข้ามลุงมาไปเนี่ยการเนี่ยเวียกเนี่ยการเนี่ย
ได้คิงจะถามอย่างฮะกำลังมาตั้งร้านฮะยังเหมือนตานได้ลงหมาสักเตื้อเนี่ย
โอ้เดียวก่อนกะ
ยิ่งถามอยู่เลยยิ่งยังมาลงหมาฮะ
โอ้เดียวก่อนกะครับผมกับพ่อไล่พ่อไปเรื่อยๆกะโอ้ถั่วฝักยาวกิโลนี่มีก่อ
มามี
โอ้มันมีแล้วนี่ปัจจัยกะ
มันมามีอ่ะ
อ๋อ ใจก็ได้เนี่ย เพราะว่าจะเอาไปพัดที่ละอ่อนกินมาได้ครับ มันมีไหมมั้ง
มามี
เออโอเคค่ะ อันนี้พักอะไรอย่างลุง โอ้งามเป็นดีเป็นงามที่พักอย่าง
ครับอย่างยิงลงตายอ่ะ
พักเฮียดก่อน
เออ
อ๋อนี่ผักเฮียด โอ้นี่เป็นถุงเลยกะนี่แพ็คเป็นถุงเลยกะ
เออ
ถุงเท่าไหร่
เก้าบาท
แม่เมื่อยแต่
ขายแล้วนะครับ
อุ้ยโทษครับอันนี้อย่างบะเขือส้มเหรอ
เออ
ขายอย่างใหญ่บะเขือส้ม
สิบบาท
อันยังมาขายถูกแกะถูก
เออถูก
อันนี้ต้นมันใหญ่ป่ะบะเขือส้มนี่ต้นมันใหญ่กว่า
มาใหญ่
ต้นมันบอกแต่หมอกเกาลำไยบ้านเฮานี่แม่นก่อ
ก็ใหญ่บ้านโป้อย่างเงี้ย
อ่ะลุงผมอู้ก็ลุงดีเนี่ย
เออฮะอู้กินดีอ่ะแล้วกินจะซื้อมาซื้อ
โอ้เดี๋ยวผม
ฮะยังไม่ได้ลองหมาด้วยนะ
โอ้ยนี่ผักปัง
ผักหวานบ้านโป้เนี่ยผักหวาน
โอ้เออน่ะลืมไปผมลืมไปเออนี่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 โอ้มันใกล้จะกินไปวันนั้นนี่บ่ได้เด้อผมแก่งไปวันนั้นนี่บ่ได้ถ้าบ่ได้แก่งวันนั้นผมหวดไปละวันนี้นะโอ้ท่อนี่อย่างเนี้ย
เมนูยำ
โอ้สะเล
เออ
เออเราเนี่ยบ่เฮ้ยสะสะเลสะเลสะเล
เมนูยำมะแปะ
แก่งไปวันนั้นแหมหม้อบ่เฮ้ย
อืมฮะสั้นฮะสั้นนะเนอะ
เออสั้นนี่อย่างไรบอก
ฮะยังไม่ได้ลองหมานมึงถามมาโป้อย่างมาล้ำเหลือไปไปไก่ตีนฮะไป
อู้ไปได้มาเพ่มาแต่อันอันนี้ผมแก่งไปหมดละผมกินไปหมดละนะผมมันมีสักสี่สิบก่อนผมขอยืมก่อนลุงขายนี่ถึงวันก่อนวันนี้น้ำมันรถผมหมดไปได้มีสี่สิบละเดี๋ยว
หมดจานเลยโป้อีกแล้วฮะยังไม่ได้ลองหมานสักบาท
เอาไปเกี่ยวอย่างกัน
ไอ้คิงมายืมฮะเนี่ยก็ฮะยังไม่ได้ตังสักบาทเตื้อเนี่ย
เออ
ไปไปเอาหลานไปด้วยจูงไปมาอย่างไรปิ๊กไปอัน
บอกให้ยืมน้ำใจนี่อย่างน้ำหาด่ะ
เออฮะยังไม่ได้ลองหมานมาขอยืมตังอยู่ไปเอาหลานไปเฮ้ยเซอร์ขายก็ไม่ได้ขายกินแหนงเง่าแกน
จืด
ปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
กินยังมันเนี่ย
อ้าว